นี้ครับของ อาร์ วี Pro League ที่ที่ไอซีจีเบคอน บาสตาเจมส์ ได้บังคับแรกครับใน อาร์ วี Pro League ตามยังไงผู้ผู้แข่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกาศแชมป์อีกครั้งครับ อาร์ วี Pro League สองพันสิบ summer บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและแชมเปี้ยนชิพของ อาร์ วี Pro League ยี่สิบ ครับ Winter ได้กับทีมคาร์ลอนอีสปอร์ต ต่อศูนย์ตรงนี้สำหรับแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งของเบคอนแชมป์ ตีบ้านบูบี้ตีตีตีไปตีไปที่ไหนคารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับสองพันยี่สิบเอ็ดครับที่เทคคารอนเกมมันว้าว ตีบ้านไงล่ะไอ้นม
สนับสนุนโดย a m w o r d สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran Esports อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร สรุปดราม่ากายหงิดไลฟ์ชี้แจงประเด็นโอหงิดข้องเกี่ยวสมุนไพรกัญชาด้านเจ้าของเรื่องยูทูบเบอร์รุ่นเยาว์ก็ได้ออกมาขอโทษแล้ว ขณะที่ความเคลื่อนไหว อาร์ วี Pro League สองพันยี่สิบเอ็ด Winter สโมสรยักษ์ใหญ่แดนน้ำหอม paris saint germain ก็เปิดตัวลุยโปรลีกอย่างเป็นทางการ ด้าน EVOS Esports หนึ่งในทีมขวัญใจมหาชน ก็ประกาศอำลาสี่ผู้เล่น ขณะที่ทีมกระต่ายคลั่ง eArena ก็เปิดตัวโค้ชหน้าใหม่พร้อมดันเชลี่นั่งแท่นผู้ช่วยโค้ชและปิดท้ายด้วยช่วงรู้ทันอีสปอร์ตรอบโลก เอ็ม ไอ ที เอส และ Purple Mood สองทีมดัง สถานการณ์ยากลำบากมีโอกาสร่วงตกชั้น หลังจากที่เป็นกระแสดราม่าร้อนแรงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เกิดเหตุการณ์ดราม่าฉาวยูทูบเบอร์ อาร์ วี รุ่นเยาว์โอหงิดที่มีผู้ติดตามกว่าหนึ่งล้านสองแสนคนบน YouTube ได้มีการไลฟ์สดกับผองเพื่อนผ่าน Facebook โดยในไลฟ์สดฉาวนั้น พวกเขาครับได้มีการกระทำและประพฤติตัวไม่เหมาะสม มีการข้องเกี่ยวกับสมุนไพรกัญชา แน่นอนครับว่าพอข่าวฉาวและไลฟ์สดแพร่สะพัดออกไปทั่วทั้งโลกโซเชียลครับต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาชาวเน็ตส่วนใหญ่ครับก็รู้สึกผิดหวังในตัวโอหงิดแทนกายที่กายหงิดเนี่ยอุตส่าห์ปลุกปั้นจนมีรายได้และมีชื่อเสียงโด่งดังทำไรต่อมาของดราม่านี้ครับกายหงิดเขาก็ได้ออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัว ยืนยันเขาจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับโอหงิดโดยการหยุดเผยแพร่สื่อต่างๆของโอหงิดทั้งหมดแบบไม่มีกำหนด ซึ่งหลังจากที่กายหงิดได้ออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัวนั้น ก็ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่เป็นที่พอใจของชาวเน็ตบางกลุ่มสักเท่าไหร่ครับ มีการเรียกร้องให้กายหงิดออกมาอัดคลิป และพูดถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ และล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากายหงิดครับเขาก็ได้ตอบรับเสียงเรียกร้องจากชาวเน็ตเขาก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงเหตุการณ์ฉาวของโอหงิดเป็นเวลากว่าห้านาที โดยใจความสำคัญของการชี้แจงในครั้งนี้กายหงิดครับเขาได้ยืนยันว่าเขาเนี่ยรับรู้เหตุการณ์ฉาวของโอหงิดพร้อมๆกับทุกคน และทันทีที่เกิดเรื่องขึ้นเขาก็ดำเนินการแก้ไขทันทีด้วยการหยุดการเผยแพร่ทุกสื่อของโอหงิด ซึ่งถ้าทุกคนอยากให้เขาพูดเรื่องนี้อีกครั้ง เขาไม่รู้จะพูดถึงเรื่องนี้ยังไง ถ้าเขาพูดอะไรผิดออกไป มันก็เหมือนไปปกป้องคนผิด และถ้าเขาพูดออกไปอีกมุมหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นการซ้ำเติมน้อง เขาเลยไม่รู้ว่าจะออกมาพูดเรื่องนี้ยังไง ซึ่งตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาทำได้ คือการรอ รอเวลาดูว่าโอหงิดจะคิดได้หรือไม่
เอาเห็นคนดูแล้ว โอเค ทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ <coughs> มาเข้าเรื่องเลยละกัน จากเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น มีหลายคนมากๆ ต้องการให้ผมออกมาทำคลิปพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น วันนี้ผมเลยมาไลฟ์สดแทน โอเคนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะฮะ ให้พูดตรงๆ คือ ผมไม่รู้จริงๆครับว่าผมต้องพูดอะไร กับเรื่องนี้ ผมรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับเพื่อนๆทุกคน ไม่ได้รู้ก่อนเลย และทันทีที่ผมรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมก็ดำเนินการแก้ไขทันที จากที่โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ ถ้าจะให้ผมพูด ผมไม่รู้จริงๆครับว่าผมต้องพูดอะไร ตามภาพที่เราเห็นเลยครับทุกคน น้องผิดจริง ถ้าผมพูดไปก็เหมือนปกป้องคนผิด แก้ตัวให้น้องถูกไหมครับ หรือถ้าผมพูดในอีกเวนึง ในอีกมุมหนึ่ง มันก็เหมือนกับซ้ำเติมน้องครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิด ผมเลยไม่รู้จริงๆครับว่าผมต้องพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่รู้เลย สิ่งที่ทำได้ผมว่ามันมีเพียงแค่อย่างเดียวครับ คือรอ รอเวลา กาลเวลามันจะเป็นตัวพิสูจน์เองว่า ถึงตอนนั้นน้องคิดได้ไหม น้องกลับตัวกลับใจไหม
และหลังจากที่กายหงิดออกมาไลฟ์สดได้ไม่นานครับ โอหงิดเจ้าของเรื่องดราม่าเขาก็ได้ออกมาแถลงขอโทษผ่าน Facebook ส่วนตัว วอนถ้าใครอยากด่าก็ขอให้ด่าเขาคนเดียว ทุกคนครับ ผมต้องขอโทษนะครับ ที่ผมเดินทางผิดที่ผมทำลงไป ก็เพราะว่าความอยากลองของผมเองนะครับทุกคน ถ้าทุกคนจะด่าก็ด่าผมคนเดียวเถอะครับ เพราะถ้าผมอยากลองถึงเพื่อนจะดีขนาดไหน ผมก็ลองครับผมต้องขอโทษทุกคนที่รักผมนะครับ ที่ผมทำให้ผิดหวังในตัวผม จบข่าวดราม่ากันไปแล้วครับ ทีนี้ครับเราพาไปอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวข่าวใหญ่ก่อนลุยศึก อาร์ วี Pro League สองพันยี่สิบเอ็ด Winter กันต่อ ล่าสุดครับพวกเราเนี่ยก็ไม่ต้องลือหรืออะไรกันแล้ว เมื่อสโมสรยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง paris saint germain ก็ได้ออกมาแถลงเปิดตัว ยืนยันว่าพวกเขาเตรียมมาทำทีมล่าแชมป์ อาร์ วี Pro League ในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ โดยเราพาย้อนไปดู line up ผู้เล่นที่ พี เอส เช มีข่าวเชื่อมโยงด้วย มีโอกาสสูงครับที่พวกเขาจะได้สามประสานป่ากลางซับเป็นอดีตผู้เล่นเบคอนดีมอย่าง ดี ซี บี คิว คิว และไลแคนส่วนสองเลนข้างครับน่าจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวได้ผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างซัมเมอร์มาคอยประคองรุ่นน้องที่ตำแหน่ง offlane และตำแหน่ง carry ครับก็คาดว่า พี เอส เช จะได้เคทิงิหรือเคทิงายผู้เล่นแววดี อดีตทีม New Generation เข้ามาเสริมทัพสำหรับผู้เล่นตัวสำรองของ พี เอส เช ครับคาดว่าพวกเขาจะคัดเลือกผู้เล่นหน้าใหม่ หนึ่งถึงสาม คนมาจากรายการ scout ที่พวกเขาจัดขึ้นเอง และในส่วนของทีมงานหลังบ้านครับมีโอกาสสูงครับที่เราจะได้เห็นโค้ชป้อมมิตรกันโค้ชดีกรีแชมป์สองสมัยกับบุรีรัมย์เข้ามามีส่วนร่วมในทีม พี เอส เช แต่คาดว่าบทบาทของโค้ชป้อมในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งโค้ชแบบที่หลายๆคนคิดคาดว่าโค้ชป้อมจะเข้ามารับบทบาทเป็น Analyst ซะมากกว่าโดยตำแหน่งโค้ชของพวกเขาครับล่าสุดบุคคลที่มีข่าวเชื่อมโยงด้วยกลายเป็นมาสเตอร์ เจ เอช ทู เค ครับอดีตผู้เล่นตัวเก่าจากบาซ่าเกมมิ่งที่เป็นรายล่าสุดที่ตกเป็นข่าว โดยย้ำกันอีกครั้งครับข่าวของ PSG เนี่ยยืนยันแล้วว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมลุยศึก RoV Pro League ซีซั่นใหม่แน่ๆ แต่กับข่าวของผู้เล่นรวมถึงโค้ชสถานะข่าวเนี่ยยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือ อาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ พาข้ามไปดูข่าวของทีมต่อไปครับหนึ่งในทีมขวัญใจมหาชน EVOS Esports แน่นอนว่าความเคลื่อนไหวของพวกเขาก็เป็นไปตามข่าวลือที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้า ล่าสุด EVOS Esports ครับก็แถลงปล่อยตัวผู้เล่นไปเกือบยกชุด สี่จาก เจ็ด คนในซีซั่นที่แล้ว EVOS ครับปล่อยซัมเมอร์ บูโนปิง บีลีฟ และเต่าแซดซึ่งถ้าเพื่อนๆกำลังสงสัยว่าในเมื่อ EVOS เนี่ยปล่อยผู้เล่นเดิมไปเกือบครึ่งค่อนทีม แล้วซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมีคิวระเบิดศึกในช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนนี้ พวกเขาจะใช้ผู้เล่นชุดไหนลงสนาม ตามรายงานที่ Taotran Esports ได้รับ EVOS ในซีซั่นใหม่ครับก็จะมี สามประสานผู้เล่นเดิม ปอซ่าครับขึ้นมาเป็นตัวชูโรงในตำแหน่ง jungle มอนซีครับประจำการที่ตำแหน่ง mid lane และไอแบร์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่วงคัด เอ ดับเบิลยู ซี จะเข้ามาทดแทนบิลีฟในตำแหน่ง carry สำหรับตำแหน่ง support ครับ EVOS ก็น่าจะได้ผู้เล่นระดับ semi-pro อย่าง พี เอ็ม เค อดีตทีม Back to Basic เข้ามาเสริม และในตำแหน่ง offlane ของพวกเขาแว่วๆมาว่าตำแหน่งนี้เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ปอดครับและยังไม่แน่ใจว่าตัวจริงของผู้เล่นท่านนี้ ตัวจริงของเขาจะเป็นคนไหน และในส่วนของทีมงานหลังบ้าน ตำแหน่งโค้ชครับ คาดว่าโค้ชนิก แอล เอส จะยังได้รับโอกาสคุมทีม EVOS ต่อไปอีกหนึ่งซีซั่นข้ามไปดูข่าวต่อไปครับกับทีมกระต่ายข้าง eArena อันดับ เจ็ด ในซีซั่นที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวล่าสุดของพวกเขาครับทีม eArena ก็ได้ทำการเปิดตัวโค้ชหน้าใหม่อย่างโค้ชพีทเข้ามาคุมบังเหียนในซีซั่นใหม่ อีกทั้งครับพวกเขาก็ดันเชลลี่ผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ตัวเก่า ขยับขึ้นไปนั่งแท่นผู้ช่วยโค้ชพร้อมพ่วงตำแหน่งผู้เล่น support โดยเราพาไปพูดถึงกลุ่มกำลังใหม่ของทีม eArena ในตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมา แต่มีโอกาสสูงครับที่พวกเขาจะทุ่มจัดหนักด้วยการทุ่มทุน ดึงผู้เล่นซูเปอร์สตาร์และผู้เล่นแววดีมาอีกหลายคน บูโนปิง กาเบียล บีลีฟและ Triple เอ็กซ์ เอ็น ซึ่งถ้าอ้างอิงจากการซ้อม line-up ใหม่ของ eArena ครับ จะมีจอมมี่นำทัพที่ตำแหน่ง offlane บูโนปิงตำแหน่ง jungle กาเบียลตำแหน่ง mid lane บิลีฟตำแหน่ง Abyssal Dragon lane และเป็น Triple เอ็กซ์ เอ็น ครับในตำแหน่ง support โดยมีเชลลี่ที่พร้อมเป็น backup เสมอ ไปดูข่าวของทีมสุดท้ายที่เราเก็บมาฝากครับกับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดของพวกเขากับทางเจ้าลี่โอเวอร์ไฟ โอเวอร์ไฟครับเขาได้ออกมายืนยันผ่าน stream เขายืนยันว่าในซีซั่นหน้า เขาจะอยู่กับทางบุรีรัมย์ต่อไปอย่างแน่นอน ซึ่งจากข่าวลือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีหลุดออกมาว่าเขาเนี่ยจะเตรียมพักแข่งโอเวอร์ไฟยอมรับครับว่าเคยคิดและขอทางทีมบุรีรัมย์พักไป แต่ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนใจแล้วโอเวอร์ไฟจะลงทำการแข่งขันต่อ โดยล่าสุดครับชื่อของโอเวอร์ไฟเนี่ยก็ปรากฏในการซ้อมกับทีมบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้ว และในส่วนของเจ้าโอม difoxn มีความเป็นไปได้สูงครับที่เขาจะอยู่กับทีมต่อไปเช่นกันสำหรับ RoV Pro League สองพันยี่สิบเอ็ด Winter ครับคาดว่าจะมีคิวระเบิดศึกขึ้นในช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนนี้ และมีโอกาสสูงที่จะมี แปด ทีมร่วมชิงชัย และเอา สี่ ทีมที่ดีที่สุดได้เข้ารอบเพย์ออฟ จบข่าว ROV กันไปแล้วครับ เช่นเคยเราพาเพื่อนๆครับไปปิดท้ายกับช่วงรู้ทัน e-sport รอบโลก พาไปดูความเคลื่อนไหวกับเกม PUBG พี ซี กับรายการ PUBG Thailand Series Season หก Road to พี ซี เอส ห้า เอ แพค โดยการแข่งขันลีกสูงสุด PUBG บ้านเราครับก็ดำเนินการแข่งขันมาถึงวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ สอง แล้ว ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับก็เรียกได้ว่ากำลังขับเคี่ยวกันอย่างเมามันจ่าฝูงของสัปดาห์ที่ สอง ครับเป็น Sharper Esport ที่มีไก่นำอันดับ สอง Daytrade Gaming อยู่เพียง หนึ่ง ไก่เท่านั้นสำหรับสถานการณ์ของโซนท้ายตารางครับก็พูดได้ว่าที่การแข่งขันใกล้จบไปเท่าไหร่เท่าไหร่ สถานการณ์รอดตกชั้นของพวกเขาก็ดูยากขึ้นเรื่อยๆ ซีซั่นนี้ครับเอาทีมตกชั้น ห้า ทีม เอาอันดับที่ สิบสองถึงสิบหก ตกชั้น ซึ่งตารางคะแนนรวมแบบเรียลไทม์ ห้า ทีมที่ยังไม่มีไก่เลยตอนนี้ก็มี เอ็ม ไอ ที เอส Purple Mood ลำพูนธีรทร ทีมฟูเซนและ สี่สิบเจ็ด Gaming ถ้าวันนี้ครับทั้ง ห้า ทีม และรวมถึงสัปดาห์สุดท้ายพวกเขาไม่ได้ไก่ พวกเขามีโอกาสสูงมากที่จะตกชั้นไปเล่นในลีกรอง โดย PUBG Thailand Series ซีซั่นที่ หก สัปดาห์ที่ สอง วันสุดท้ายครับ จะเริ่มแข่งขัน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจรับชมครับ ก็สามารถไปรับชมได้ที่ช่อง eSport Alliance และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ Taotran Esports เราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับดราม่าของโอหงิด และมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการเข้ามาล่าแชมป์ของ paris saint germain คิดว่าพวกเขากับขุมกำลังที่มีข่าวเชื่อมโยงด้วย จะดีพอที่จะลุ้นแชมป์หรือไม่ คิดเห็นอย่างไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ